โอเคครับผมมา
And I'll keep it hush.
วันนี้อยู่ในเกม Hero of New Earth นะฮะ หรือว่าเกม ฮอน นะครับผม ก็วันนี้ ผมมาเล่นด็อกเตอร์นะฮะ ก็จะจะมาเล่นฟาร์มป่านะผม normal นะฮะ ก็เล่นแต้มไม่เยอะครับ ประมาณพันห้า อืม ประมาณพันห้าครับผม ก็ ผมมากับเพื่อน สี่คนนะฮะ นี่ มากันสี่คนนะครับ ไม่ใช่สี่สิห้าครบทีมนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีครับ ว่า ฟาร์มยังไง เดี๋ยวผมปิด
มึงมารอแก๊งให้กูดีกว่าต้ามามามาไม่ต้องแจกมามามา
ผมปิดก่อนนะ โอเคครับ ก็คือ ตอนแรกนะครับ ผมจะฟาร์มตรงนี้ก่อน สัก ฟาร์มไปเรื่อยครับ ให้ creep มันตาย เพราะว่า patch ใหม่ ถ้า creep มันตาย ใน ในแคมป์มันไม่เป็นไรนะฮะ แล้วเราก็วิ่งมา วิ่งมารอ stack creep ใหญ่นะครับผมตรงนี้ จะได้ มาฟาร์ม แต่ เป็นตัวไอ้ skeleton มันเล่นนี่วะ คือเราต้องเดินเข้าไปให้ ให้ลูกไฟมันชนนะครับ ก็เลย มันเข้าไปยากอะโดนตีเยอะ แล้วก็กลับมาฟาร์มตรงนี้อีก คือเราฟาร์มให้มันเวลสองครับ ถ้าเวลสองมันจะ ฟาร์ม creep ใหญ่ได้สบาย โอเค เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ก่อน บางทีฟาร์ม creep ใหญ่ไม่ไหว patch ใหม่เราไม่จำเป็นต้องเดินมาตีข้างนอกก็ได้ครับ ให้มันตายข้างในก็ได้ สบายสุดเลย มันก็น่าจะทำให้คนเล่นง่ายขึ้นนะผมว่า เราออกเป็น
Our building is pulling aggro, man.
ตัวมานามาก่อนนะฮะ เพราะว่า เราต้องออกรีมานาอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวนี้ เรามา stack ให้ creep เขาด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตัด rune ล่างนะฮะ <coughs> เห็นไหม ตรงนี้ creep ตายเนี่ย ยังเกิดเลย creep ตรงนี้ rune บนนะเจม แล้วก็มาพยายามตัด rune นะฮะ จะได้ฟาร์มต่อเรื่อยไม่ต้องกลับบ้านนะฮะ ทีนี้เราก็มาฟาร์ม คลิปนี้ก็แหละ โอเคฮะนี่พอเราเวลสามแล้ว ตอนนี้ผมไม่มีเลือดแล้ว ผมเดินกลับดีกว่า โอเค ผมได้ของแล้ว แล้ว patch นี้นะฮะ นกฟรีด้วย เช็ดลู่ แบบมันเป็นอะไรที่สบายจริงนะ แบบ support นี่ไม่ต้องคอยซื้อนก คอยซื้ออะไรเลย คือแบบเราสั่งนก เป็นตัวของตัวเองอะเนี่ยดูดิ ดูดิ นกนี่แบบโอ้โห เต็ม map อะ โอเคฮะ เดี๋ยวทีนี้เราเวลสามแล้วเราไปฟาร์มชุดใหญ่กัน ที่เรา stack ไว้ตรงนี้ เรามาฟาร์มกัน คือที่ผมปิดเสียงสองคนนี้ก็คือมัน มันพูดมากฮะ <laughs> มันคือมันไม่ได้พูดมากหรอก คือแบบ คือมันคิวอย่างเดียว มันคิวมันเล่นเลนสามกันนะ แล้วแม่งฟังมันแม่งปวดหัว เนี่ยผมโคตรเบื่อเลยว่ะ คือเวลาฟาร์มอย่าฟาร์มแบบผมนะครับ
โอเค
พยายามนี่ นี่เป็น trick อีก trick หนึ่ง ผมก็คือการวางของนะฮะ วางของแล้วเราก็กดปั๊มขวด
โอ้ย
คือถ้าวางของแล้วปั๊มขวดมันจะได้เลือดเยอะกว่าเดิมนะครับผม
ไม่กูไม่รู้ว่ามึงแบบจะเดินมาอ้อมหลังแล้วแบบนี้
ฐานบอกว่า เราอัพ skill หนึ่ง
Building is pulling aggro, man.
แล้วก็ skill สามไว้หนึ่งนะครับ เอ้ย skill สามไว้สอง แล้วก็ skill หนึ่งเต็มนะฮะ คือถ้าเล่นฟาร์ม skill หนึ่งต้องเต็มนะ
เออบวกแม่งมันดี
หืม เกือบตายดูสิ คือผม ผมฟาร์มไม่ค่อยเร็วนะ แต่ก็มาเป็นแนวทางก็คือประมาณนี้ ผมฟาร์มประมาณนี้ เวลหกน่าจะประมาณเจ็ดนาทีได้ผมว่า ไม่ก็แปดอะ คือแบบ <laughs> ผมเพิ่งได้มาฝึกเล่นด็อกเตอร์ ไม่ค่อยได้เล่นนาน ก็เลยแบบ ฟาร์มไม่เร็ว แต่มันมีคลิปที่ผมไปเอา replay ของ
Our building is pulling aggro, man.
player ที่ว่าแต้ม สองพัน อยู่นะครับ
เอ้าแล้วไม่มีคนไปบนเหรอไอ้เหี้ย
ใน channel ครับ ก็ยังไงก็ลองไปดูก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือผมมาเล่น เผื่อบางที คนที่แบบเพิ่งฝึกใหม่ๆลองผมก็ได้เพราะว่าถ้าเล่นแบบ แบบ pro player เขาจะแบบ มี trick เยอะหรือว่าแบบมีคนสตรง stack ให้อะไรเงี้ยครับ คือผมก็มาเล่นให้ดูของผมอะ เพราะว่า ก็มาเล่นให้ดูก็น่าจะ เล่นกันได้ไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ สเต็ปแบบเนี้ยนะฮะ โอเคครับมา <coughs> แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยฮะ ไม่ต้องไปสนใจใครทั้งนั้น
Our building is pulling aggro, man.
เดี๋ยวผม stack ตรงนี้ก่อน เออไม่ต้อง stack ก็น่าจะตายทัน เกิดไหม เนี่ยเกิดจริงด้วยเห็นปะ patch ใหม่มันเกิดนะ creep ไม่ต้องกลัวนะฮะ ส่วนใครที่อยากจะดึงออกมาตีข้างนอกก็ได้นะฮะแบบ ประมาณว่ามันไม่ทันนาทีเนี่ย เนี่ยเห็นไหมไอ้หญ้าตรงเนี้ย หญ้าเนี่ยรอบๆเนี่ยอันนี้คือเส้นนะฮะก็คือถ้าเรามาให้ creep ตายอยู่นอกหญ้า มันจะเกิด creep ข้างในเนี่ย ถ้าเผื่อเราไม่ทันนะแบบประมาณว่า วินาทีที่ห้าสิบเก้าแล้วอะไรเงี้ยเราก็ดึงมาตีข้างนอกตรงนี้ก็ได้ ถ้ามันตายอยู่ข้างนอกตรงเนี้ย creep ข้างในก็จะเกิดนะครับแต่ว่า creep ข้างนอกยังไม่ตายมันก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าต้องตายอยู่ข้างนอกหญ้านะเนี่ย จะมีหญ้าบอกอยู่ ว่าให้ ถ้าอยู่ข้างในหญ้ามันจะไม่เกิดนะครับผม
Our building is pulling aggro, man.
ประมาณนี้นะฮะ เชี่ยเชี่ยจะตายหายแล้ว เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้เนี่ย น่าจะตายอะพวกนี้ นี่เรียบร้อยเห็นไหมเกิดแล้วข้างใน
Set 'em up and knock 'em down.
<coughs> คือตายข้างในก็ได้ครับแต่ว่า อย่าแบบอย่าให้มันตายตอน ตอนที่หนึ่งนาทีอ่ะ มันมันมันจะไม่เกิด แต่ถ้าเรามาตีข้างนอกหญ้าตรงเนี้ย มันจะเกิดนะครับถ้าเกิดหนึ่งนาที ก็คืออย่าตีให้มัน อยู่ข้างในอ่ะ ง่ายๆเลย แล้วก็อาจจะมีแก๊งบ้างแต่ว่าเราต้องรอเวลหกก่อนนะครับ เนี่ยประมาณเจ็ดนาทีจะเวลหกละ ก็ประมาณแปดนาทีคือผมไม่เก่งไงถ้าพวกเก่งๆนี่คือหกนาทีห้านาทีนี่ก็หกกันแล้วมั้ง ผมยังไม่โปรไง คือเพิ่งเพิ่งฝึกเล่นได้แป๊บเดียวเอง ก็เลยมาเล่นให้ดูนะครับ โอเคเราหกละ
A true Ursa warrior!
ทันบอกไม่ทัน ว่ะ
Oh, that was gnarly.
ถ้าใครเล่น เล่นแบบโปรแล้วก็ อยากจะให้ผม save ไม่ใช่ คือถ้าใครเล่นเก่งแล้วก็ ผมพลาดตรงไหนก็แนะนำด้วยครับ คือผมยังเล่นไม่เก่งเลยตัวด็อกเตอร์ฟาร์ม
The legend continues.
ก็พอ พอฝึกได้นิดหน่อยอะ แต่คือง่ายคือทีมผมมันนี่อยู่แล้ว ผมเลยไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ ก็เลยเหมือนกับเกมนี้มาเล่น ฟาร์มโชว์ซะมากกว่านะฮะ ก็ถ้าเผื่อใคร กำลังฝึกเล่นด็อกเตอร์ฟาร์มก็ ลองไปใช้ได้นะฮะ แล้วผมบอกเลย ไอ้ creep เนี่ย อะไรวะ hunter อะไรเนี่ย White Hunter เนี่ยโห ตัวดีเลยด็อกเตอร์โคตรเกลียดบอกเลย ใครเล่นด็อกเตอร์ฟาร์ม คือถ้าเผื่อเราไม่ค่อย gank เราอัพ skill หนึ่งไว้ก็ได้นะครับ แต่คือถึงเราไป gank เราก็อัพ skill หนึ่งก็ได้ เพราะว่า ถ้าอัพ skill สองบางทีแบบ เวลหนึ่งมันดึงแค่เท่าไหร่เองอะ มันดึงแค่หนึ่งวิเองอะคือแบบ พุ่งเข้าไป ดึงปุ๊บหมดแล้ว ยังไม่ทันหายใจเลย ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลย นี่แหละ เรียบร้อยแล้ว ไม่ทัน คือเราอัพรอสักเวลสองก็ได้ค่อยนี่ ค่อย gank ค่อยอะไรก็ได้
You get slaughtered.
จะไม่ต้องสนใจครับ
Our building is pulling aggro, man.
พวกนี้มันบ้าคิว เพื่อนผม เรามา นี่ดีกว่า ฟาร์มกันดีกว่า โอเคฮะ ออกรีมานามาก็โอเคนะผมว่า เพราะว่าเราต้องไปใช้เป็นทำเป็นไอคอนนะครับผม ก็คือเราเลยต้องมาออกรีมานาก่อน เหมือนกับ มันก็จำเป็นต้องออกกันแหละ เพราะว่าตัวเรามันต้องใช้มานา เยอะมากๆ ก็พยายามออกของก่อน ผมไปหาแก๊งเกิ้งบ้างดีกว่า เดี๋ยวผมรอให้มัน หาจังหวะให้มันได้ก่อน น่าจะตายแหละเพื่อนผม skill สามเราเอาไว้แค่สองพอนะครับ นี่แค่สองพอ นอกนั้นก็อัพ skill หนึ่งกับสองเลยนะครับผม
Just target practice, baby. And stay down!
เมื่อผมก็จะ ถือว่าไล่เลี่ยกับกลางนะ เพราะว่า เหมือนกับเราโซโล่อะเราไม่มีคนมากวนอยู่แล้วที่มันต้องเร็วกว่าด้วยซ้ำนะถ้าเล่นป่า ผมเห็นพวก player ที่เขาเล่นกันเก่งๆเร็วมากฟาร์มกันนะ ยังไงก็ถ้าใครแบบ อยากดูว่า pro player เขาเล่นกันยังไงไปดูใน channel ผมได้นะฮะ ก็คลิกไปดูได้มันจะมี ของลาลาลาที่ผม อัด replay เขาไว้นะครับผม เห็นว่าคนนี้น่าจะชื่อเพชรดีกีเก่ามั้ง ไม่ใช่ชื่อเพชรดีกีหรอคือเขาชื่อในฮอนชื่อเพชรดีกีนะฮะแล้ว ผมได้ยินว่าแบบเอ่อ ใครๆเขาบอกว่าคนนี้ฟาร์มไวมากนะฮะ สำหรับคนเล่นด็อกเตอร์นะฮะ ก็ไปดูกันได้นะครับผม ก็นะฮะ ลองไปดูกันได้ แต้มรู้สึกจะคนชื่อลาลานี่แต้มรู้สึกจะอยู่ที่ สองพันสี่สิบ ได้นะครับผม เยอะมาก
The core salutes you, champion.
แป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนผมเรียกแล้ว ว่าไงเจมส์
ว่าไงพี่อะไรจิ๊บไอ้สัตว์
เอ้าเป็นไร
ไอ้ก็ไม่ท่ามาถาม กูร้อน
เป็นไรวะเจมส์
กูร้อน
กูอัดคลิปอยู่อ่ะโทษทีเลยไม่ได้เปิดไมค์โทษโทษ นี่นะครับผม
แบบสอนการฟาร์มอะไรแบบนี้ปะ
เออนิดนึงนิดนึงเจมส์ อันนี้เพื่อนผมนะ <laughs> เจมส์ไม่ชอบแซวนะเว้ย มาฮะเดี๋ยวเราไปแกล้งกันดีกว่าโดนเพื่อนแซวละ เขินเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องลุยแล้ว ผมโดนเพื่อนแซวแล้วมันต้องโดนว่ะ
ทีมึงมาได้แล้ว
มาครับพี่ครับพี่ครับผมขอโทษครับพี่โทษโทษ
มันห้าไม่ต้องห่วง
จะเข้าว่ามันเยอะนะ ก็คือที่ผมฟาร์มคือเป็นฟาร์มต้นเกมนะครับพอเรา เวลเริ่มเยอะเราก็ไปหาแก๊งหาอะไรได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องฟาร์มตลอดนะฮะไปดันไปอะไรก็ได้นะฮะ เนี่ยผมตั้งเวลเจ็ดเวลแปดแล้วก็เริ่มมาแล้ว
โอ้ยสัตว์ตายไปสองเองเหี้ย
เฮ้ยเจมส์พ่อเจมส์
ดีไปดิ
แน่แล้วกูตายนะเจมส์ เนี่ยเห็นปะ คือถ้าเราเวลเรามานานน้อยใช่ไหมเพื่อน
โอ้ยอย่า
ทุกคนเนี่ย
โอ้
ถ้าเรามานาน้อยพอเรา
ย
บินเข้าไปเนี่ยคือแบบมานาหาย หมดเกลี้ยงบอกเลย นี่เลยตายฟรีเลย แต่เดอะดาร์กเกิดอยู่
Blood on my
<coughs>
You got blood on my two graves.
ถือว่าแจ่ม ถือว่าเราไม่ต้องแบกนะฮะ เราไปฟาร์มบนอีกอะ บนโล่งมาก แต่ก่อนก็มีนะครับแบบ ด็อกเตอร์ฟาร์มจอกมือฟาร์มกัน แต่ว่าผมว่าไม่จำเป็นก็ได้นะ ถ้าแบบบางเกมที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องแบกอะไรขนาดนั้น เพราะบางเกมด็อกเตอร์มันต้องแบก แบกก็คือ แบบต้องใช้ของเป็น late เป็นแทน late อะไรประมาณนี้ คือแบบถ้าว่าเกมมันตึงอะไรเงี้ย แต่เกมนี้ไม่ตึงไงเราไม่ต้องออกอะไร <coughs> แต่ที่จริงไม่ไม่จำเป็นต้องออกหรอกจริงๆด็อกเตอร์ เฮ้ยมอยล่ามาได้ป่ะเพื่อน ไอเฮียก้อเร็ว
มึงเอาดิจิ๊บ
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
นี่ได้คิวแล้ว
อะไรจิ๊บอะไร
เจมมาดิ
จิ๊บ
เนี่ยมึงเรียกกูเจมกูจะตายเจมดิ <laughs> เจมเจมดีวะ
โอ้ยจิ๊บ
เจมอย่าร้อนดิมึงใจเย็นๆโหเจม
มึงมาจิ๊บเพราะมึงมาเกมแบบอะไรก็ไม่มีหมดอ่ะ
กู <laughs> กูผิดเหรอวะเจม
ตอนมึงยังไม่มากูนี่คิวรัวๆเลยมึงรู้ป่ะจิ๊บ
เฮ้ยเจมจบนี่กูไปก็ได้วะเจมเว้ยแม่ง
หัวร้อนหัวร้อน
เพื่อนแม่งชอบว่าว่ะ ผมนี่เซ็งเลยแต่คือผมก็ตั้งใจแบบสอนฟาร์มสอนอะไรเงี้ยแล้วแบบทำไมต้องว่าด้วย จะร้องไห้แล้วเนี่ยล้อเล่นนะครับ <laughs> เพื่อนผมก็แซวอย่างเงี้ยแหละ จนชินแล้วแม่งชอบว่า ผมเป็นคนเดียวเลยที่ชอบโดนเพื่อนว่าแม่งโคตรเซ็งอ่ะแม่งว่าแต่กูอะไรก็ว่าแต่กูเย็ดแม่ กูนี่เริ่มร้อนแล้ว ผมล้อเล่น <laughs> ผมเป็นคนใจเย็นนะฮะ โอเคมา เราจะมาแยกไอเทมนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ผมจะบอกแยกไอเทม ก็คือนี่ เราจะคลิก ผมจะคลิก คลิก เอ้ยไม่ใช่คลิก กด control นะฮะ control แล้วก็คลิกขวานะผม ปึ๊บ เนี่ย ไอเทมมันจะไปอยู่ในคลังนะฮะผม ในโกดังเรา แล้วก็ double click ที่ ไม่ใช่ double click คลิกครั้งเดียวนั่นแหละ คลิกครั้งเดียวไอเทมจะออกมานะครับผม นี่ อ่ะ สมมติว่าผมเพิ่งดึงออกมาจากตัวนะฮะ อ่ะ control แล้วก็คลิกขวาปุ๊บ ไอเทมมาอยู่แล้ว แล้วก็คลิกซ้ายทีหนึ่งปุ๊บ นี่ ไอเทมก็จะแยกออกมา แล้วเราก็ซื้อหัวใจมานะครับ ของไอไอคอนนะฮะ นี่ มันก็จะเข้ามาเชื่อมกันแล้วนะครับผม แล้วก็ ไอตัวนี้ก็เอามาใส่ในช่องเหมือนเดิม
Dude, the Legion friends destroy Hellborn Tower.
เราออกเป็นตัวนี้นะครับหัวกะโหลกนะครับผม ล็อกเก็ตอะไรเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดไวขึ้นนะครับผม เกิดไวขึ้น สิบ วินาทีนะฮะ ก็คือสมมติว่าผมตาย ตายแล้วอีก สามสิบ วิจะเกิดเนี้ยครับ มันจะลดไปอีก สิบ วิก็คือ ยี่สิบ วินะฮะ เป็นไอเทมที่ด็อกเตอร์ควรออกนะครับผมว่าไอเทมนี้ เวลามา gank เวลา warp ลง gank อะไรเงี้ยนี่เรียบร้อยฮะ แล้วก็เทคนิคเทคนิคนึง ระวังไอคอนลงครับ เพราะว่านี่เห็นไหมไอคอนเนี่ย มันกำลังรีเลือดอยู่เห็นปะเลือดเรารีอยู่เห็นปะมันนาวรี เพราะไอคอนมัน stat เยอะมากนะฮะ พวกเลือด mana มันเยอะมาก
Set 'em up and knock 'em down.
โอเค เรียบร้อยนะ สวยมากจังหวะนี้ เฮ้ย ได้นะ ได้ปะ
Here's a crowd, dude.
เรียบร้อยฮะ แฮะ พอเราแบบเริ่มมีของที่ใช้มานาที่แบบมานาเยอะเงี้ย
Bummer. Guess they couldn't handle the wave.
มันก็จะทำให้เราแบบแก๊งง่ายอะไรง่ายเนี่ย
Dude, the Hellborn got hemoed.
สบายขึ้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็กด Subscribe ได้นะครับผมข้างล่าง Channel เลยนะครับผม ก็เป็นเทคนิคการฟาร์มป่าด็อกเตอร์ของผมนะฮะ ก็คือไม่ได้โหดมากไม่อะไรหรอกก็แค่ เป็นมือใหม่ฮะ ก็มาแชร์แชร์กันนะครับผม ใครมีอะไรก็ชอบหรือว่าให้แนะนำอะไรผมก็เขียนไว้ข้างใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ